สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่
เออ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีทุกคนเออสวัสดีทุก
รับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คนโสมาน
มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ เป็นคลิปที่สามแล้ว
ค่ะเป็นคลิปที่สามค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ได้ยินว่าคุณพ่อฝันดีค่ะประสัน
มันอยู่แต่ว่ามันไปใส่แต่เสียมันก็อยู่แต่มันเก่าอยู่นี่ล่ะเลข
ค่ะ
อืม
ก็ได้มัน
ฝันมือไรคุณพ่อ
พันขึ้นว่านนี่มันขึ้นกับพันดอกพันขึ้นว่านนี่
ฝันขึ้นว่า ค่ะ
พันว่าลูกชายสองคนนั่นมานอนอยู่เฮือนมานอนอยู่เถียง นอนเฮียงกันอยู่ พ่อก็นอนข้างนี่แม่ก็นอนอยู่ข้างนี่นะให้ลูกนอนอยู่กลางสองคน
ค่ะ
เรียกว่าคือว่าแต่ว่าแม่มันก็ลุกขึ้นมานั่งมันลูกอยู่แบบนี้ เอาก็อยู่ทางหน้า แม่มันอยู่ทางหลังแต่ว่าซีอยู่ท้ายอยู่ง่อย ซีอยู่ท้ายก็ได้ก็ซีอยู่ท้ายก็ได้ เราจะเอาซีอย่างกันแต่ว่ามักงอนนี่ก็มัก เรื่องนี้มาอีกหลุมหนึ่งเนาะมันไหนมาสองหลุมนี่เนาะมาอีกหลุมนี่มัก หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
เออสี่มาแห้งงอนนี่สี่มาแห้งมาหันให้สี่ศูนย์เนาะ มาหันมาเอาให้สี่ศูนย์กับสามหานะสองหลุมน่ะ
ค่ะ
งวดนี้จะให้หนึ่งหนึ่งสี่นะ
คลิปนี้สิให้หนึ่งหนึ่งสี่
เออแต่ว่าเลขนะมันเห็นนิดหน่อยมันนอนเฮี้ยงกันอยู่แน่นี่ แม่มันก็เยอะนั่งอยู่นอนอยู่นี่มันอยู่สายแม่มันอยู่สายมันนะ
อืม
พ่ออยู่หนาลูกชายสองคนนอนอยู่กลาง มันสิ
พอนอนทั้งหนา
นอนทางหนามันเลขสี่โต้ก็มันเลขเลขสี่โต้
ลูก
บาดนี้พ่อนอนข้างหนาลูกก็นอนเฮี้ยงกันอยู่แน่นี่ แม่มันนอนอยู่นี่ มันก็นั่งมันก็ลุกขึ้นนั่งมันลูกคน มันก็เป็นสิบเอ็ดเลยตัวนี้ ตัวสองคนสิบเอ็ดละ นี่หน่อยสองตัวมันนอนเฮี้ยงกันก็สิบเอ็ดเลยเนาะ
ครับ
มียิ่งแม่มันก็อยู่สาย
ค่ะ
ใส่ว่าหนึ่งหนึ่งสี่ จะให้ซ้ำเองนะตัว
อืม
หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะเฮ็ดมือขึ้นทั้งสูงเลยคุณพ่อเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง
เออนี่มันนอนเฮี้ยงกันนะนี่นิดหน่อยนี่มีสี่คน
มีสี่คน
มี อีสี่แล้วนี่นี่ก็นี่ก็ลูกนี่ลูกนี่แม่นี่พ่อนี่ลูกนี่แม่มัน
ค่ะ
ลูกนอนอยู่กลาง
ค่ะ
มันแม่มันก็นอนยืนมันก็ลุกขึ้นมานั่งมัน นอนลงมันก็นอนอยู่สิแล้วมันไปใส่ได้ลูกนะก็ได้
ค่ะอันนี้เป็นพ่อเนาะค่ะโทษค่ะอันนี้เป็นพ่อค่ะ
นี่พ่อ นี่ลูกนี่ลูก
ลูกนี่สองคนนอนอยู่กลาง
นอนเฮี้ยงกันอยู่นั่งฟังซองนั่นนี่แหละ
ค่ะ อันนี้เป็นแม่
แม่
นอนทั้งขอกฟังขอก
นอนทั้งคอเออแต่ว่ามันมาอะไรเด็กไม่ซีตัวเก่าอยู่ เราเรื่องให้เลขหน้าให้หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
มันมีเป็นเลขถ่ายถ่ายเลขล่างนะเลขถ่ายสามตัวล่างนะ มันจะออกหน้านี่ก็ได้หน้าเลขมันจะออกเลขถ่ายสามตัวล่างนะ
อ๋อ อ๋ออาจสิเป็นเลขท้ายก็ได้
เออเลขสามตัวล่าง แล้วมัน
สามตัวท้ายเนาะค่ะ
สามตัวถ่ายแล้วมันก็มันก็จะออก
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่ทีมันก็ หนึ่งสี่เขาก็จะได้เองนะมันก็จะออกสามตัวแน่นี่ก็ได้
อืม ค่ะ
มันจะขึ้นบนก็ได้นะแต่ว่าซื้อไว้โดน
ค่ะ
เนี่ยสามหลุมธนารังวัน งวดได้หลุมแรกนะก็คือหนึ่งสามห้าก็มาซื้อ
สี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งสี่กันนะมีเท่านี้มาได้ไปทางไหนไม่มา
อืม
ค่ะ
มันวนเวียนอยู่นี่
ซ้ำนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออมันย่ำในตัวเก่าอยู่นี่
อืม
เลขที่คุณพ่อเพิ่นให้มาทั้งสามคลิปนี่คุณพ่อเพิ่นให้เป็นตัวเลข
สามหลุม สามตัวไปเลย
หนึ่งสามห้าเนาะคุณพ่อเนาะ
หนึ่งสามห้าแรก
แล้วก็มี
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งสี่
อืม ตัวนี้บ่ได้กลับไปยังหยาเสือเอาโหลดนี่นะ
ครับ
ค่ะ
มักอยู่งอนนี่
มักตัวใดจับตัวนั้นเนาะคุณพ่อเนาะ
มักจะจะจับซื้อเอาก็ได้สองตัวนะแต่ว่าซื้อสามตัวไปเลย
อืม
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไปหกใบอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
ซื้อแต่ตัวนี้ละบ่ซื้อตัวอื่น
คลิปนี้สามตัวหายตัวไหนคุณพ่อ
ให้หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่สองตัวล่ะ
เออ เออสองตัวให้สิบสี่
ห้าสิบสี่
สองตัวหายสิบสี่
สิบสี่ตัวเดียว
ก็รอฟันธงอีกเทื่อหนึ่งก็คือโค้งสุดท้ายเนาะ
เออเท่านั้น
ครับ
มือเลขออกค่ะ
ตอนนี้มันมันได้อยู่ด้วยนะไม่สี่นะมาให้
อืม บานี้หนึ่งสามหานี่ยังมั่นใจบ่
มันใจจะซื้อไว้ยานมันเป็นบนนะ
อืมตัวหนึ่งสามหาคิดว่าเป็นบุญ
อืม
คือว่าบนมันมันอยู่ในรางน่ะเลยซุ่นมันอยู่รางนะ
อืม อืม ค่ะ
ก็มาแน่กันเขาซื้อไว้โดดถ้ามันโดดขึ้นมาแน่นะหาตอนลงมาต้องขึ้นไปนะ
ค่ะ ติดลอตเตอรี่ไว้เนาะ
เออที่เรียก
ค่ะ
ไปยังสามใบกันนะสามเหล็ก
ค่ะ
ซื้อไว้โลดที่ซื้อไว้หกใบแม่ง
อืม ค่ะ
ซื้อมาร้อยอะไรมันมีว่างก็ซื้ออีกแล้วก็มี
อืม
มาให้ซื้อได้นักก็ซื้อได้ขายไว้สินะ
ค่ะ ในความฝันนี่ ของมือมือมือคืนหรือว่ามือขึ้นบ้านคะคุณพ่อ
มันขึ้นว่าง
ฝันขึ้นบ้านนี่เนาะ
มันขึ้นมาพันมาคืน
ค่ะ ขึ้นบ้านนี่ ที่แรกนี่คุณพ่อ เห็นพ่อแม่ลูกเขานอนเฮียงกันเลยบ่
พ่อนี่แล้วกับลูกชายลูกชายสองคนมันมาเมื่อทุกคนกับแม่มันนอนนำกันเมื่อทุกคนทั้งลูกทั้งแม่สี่คน
นอนอยู่ไสบัดนี้คุณพ่อ
นอนอยู่เฮือนนี่แหละ
เฮือนไผ
เฮือนของนี่แหละเฮือนนี่แหละเฮือน
อืม
ของมันเป็นมันเป็นผักนะเฮือนเป็นผักคือแขก
เฮือนคุณพ่อนี่บ่
เออมันเป็นผักมันนอนอยู่กลางลูกนอนกลางพ่อแม่นอนอยู่ขอบเมื่อทุกคนแม่มันนอนอยู่ขาหนู
ค่ะ
นะก็ที่ไหนตัวนี้
อืม
โอ้ว่ามันสิเป่าอยู่บ่เลยกันเป่าเป่าหนึ่งหนึ่งหันแล้วกันว่ามันเป่าเนาะ
อ๋อถ้าเป้านี่คุณพ่อคิดว่าเป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งซื้อหลายงวดแล้วเด้
อืมบ่แน่อาจสิมางวดนี้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ว่าเป่าดอกคือเลข
อืม
อืม
เราซื้อไว้นี่เท่านี้ละพันซ้ำนี้ได้ซ้ำนี้ละเลขแต่สามหลุมเท่านี้ละซื้อเอา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดมาตามคุณพ่อให้
เออแต่ว่าบ่ไปทางไหนไปมามัน
ต้องถาเบิ่งต้องต้องถา
มือ
ก็งูไป
เบิ่งโค้ง
เลขออก
งูมา
สุดท้ายเนาะ
เนาะค่ะ
อ่า
โค้งสุดท้ายมือเลขออก มาตามคุณพ่ออีกเทื่อเนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะ
ยันโปะอยู่หรอกคือว่า
ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณพ่อบ่ฝัน
แต่ว่าอยู่
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ
นี่ก็ยังมันอยู่อยู่มันยังงูไปงูมาอยู่มันไปทางไหน
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็สิมาย้ำอีกเทื่อหนึงเนาะสาวเนาะมา
อ่า
ค่ะ
ย้ำเป็นความชัวร์ความมั่นใจเนาะว่าสิเป็นตัวเก่าหรือว่าสิมีตัวมาเพิ่มหรือว่าสิมีตัวจังใดก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมื้อสุดท้ายมื้อ
ค่ะ มือเลขออก
วันที่หนึ่งเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งตอนเช้าๆเนาะคุณพ่อสิมาหาคุณ
ค่ะ ค่ะ
เออเออ
พ่อแต่เช้าเพื่อ
มาวางวางหามัน
ค่ะ
เพื่อหยังเพื่อมาย้ำเนาะครับเนาะ
อยู่ มัน
ย้ำว่าสิเป็นตัวเก่าหรือว่าสิเป็นตัว
มันอยู่
ค่ะ
ใหม่ครับ
ก็มันอยู่แน่นเลยวะนะ
มีหยังเปลี่ยนแปลงคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวมา
เออ
ค่ะ
ติดตามความคืบหน้ากับตัวเลขคุณพ่อ
คุณพ่อนี่หรือว่าพ่อเป็ดนี่เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นฝันเลขเขามาแล้วทั้งเบิดสามงวดติดเนาะบ่าวของคุณเนาะ
ครับ
สามงวดติดแล้วค่ะ ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นสามตัวที่สี่
ค่ะ ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ครับ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีอะไรพันนะทำนี่พันก็ไปมาพันในตัวเก่าที่นี่แหละ
ค่ะ
อืม คือมั่นใจแห้ง
มันไปทางไหน
ค่ะ
มันใจหยุดมันใจไป
บ่แน่ได้อาจสิมามื้อแลงมื้อแลงวันพระ
ครับก็
มันคือเขาพายกันตัว
ค่ะ
ก็รออีกนะครับเนาะรออีก
ค่ะรอเบิ่งว่าสิฝันอีกบ่เนาะ
เออ มันแค่เขาพันดอกมันพระก็ได้มันพันมามันมี
ค่ะ
อืม
ซีไปเลย
ครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันสิมันใจจะม่วนนี่แหละสีนี่มาแห้งหมดนะ
สีมาแห้งบ่คุณพ่อ
สีมาแห้งอยู่
อืม
จังได้กะ
บ่สีกับสีแห้งก็ออกสีหนึ่งหนึ่งสีหล่นแล้ว
อืม
อืม
เหล็กหมด
มันเคยออกมาแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
มันออกสีหนึ่งหันเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้มันจะออกสิบสี่บ่
อืม
อืมก็บ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
คิดว่า
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มันใจอยู่ มันใจอยู่ตัวนี้สิแย่ก็เลย
ค่ะ
จังไดแอดก็สิมาตามความคืบหน้าให้
ลาง อ่า
บ่อยๆเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะมื้อวันที่หนึ่ง ถามวันที่หนึ่ง ฝันนี่คือ เป๊ะเนาะคุณพ่อเนาะ
ไปเลยวันนี้ไปใส่
ค่ะ
แต่ว่างวดก่อนนี่
กันบ่พัน
ค่ะ
หลุดไปเพราะว่าคุณพ่อนี่บ่ได้ฝันมื้อวันที่หนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
คุณพ่อฝันก่อน
เออ
ฝันก่อนสองมื้อมันก็เลยมันก็เลยเคลื่อนเนาะคุณพ่อเนาะ
ก่อนสองมื้อค่ะ
มันเขื่อน
ค่ะ แต่แต่ถ้าคุณพ่อเพิ่นฝันมื้อเลขออกเลยนี่ก็คือ
ครับคือ
อัดไปเลยเนาะบ่าวทองพูนค่ะ
คือคือย้ำตัวนี้เลยครับ
อัดไปเลยค่ะ ถ้าคุณพ่อฝันมื้อเลขออก ในคืนนั้นเลยนี่
ครับ
เลขเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่า ตามคุณพ่อมาบ่เคยพลาดเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
แม่นครับ เพราะว่า
ค่ะ
งวดที่เพิ่งหันนี่ที่รุด คลิปสุดท้ายโค้งสุดท้ายเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นบ่ได้ฝันมื้อวันที่หนึ่งเนาะเพิ่นฝันหลังจากนั้นมาคือวันที่
ค่ะ
ประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนาะพ่อเนาะยี่สิบแปดคุณพ่อฝัน
เออยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ค่ะ
ยี่สิบแปดบนบนวันที่หนึ่งก็เลยมันก็เลยหลุดครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็สิมาตาม ให้อีกโค้งสุดท้ายอีกวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ว่าให้รู้ดอกมอนะมันถือไปเลยมา
เพื่อความชัวร์ครับ
ให้มันถือไปเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ให้ถือไปเลยตรงๆไปเลย
แม่นครับ
ค่ะ
มาเลย
เพราะว่างวดนี้คุณพ่อให้เลขบ่หลายตัวเนาะสาวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อยู่ตัว
ค่ะ
เพิ่นให้มาเป็น
เก่าตัวเก่านี่ละ
สามคลิปก็จริงอยู่แต่ว่าเป็นเลขตัวเดิมๆฝันเกี่ยวกับตัวเดิมๆเนาะ
เป็นเลขตัวเก่าค่ะ ก็คือหนึ่งสามห้าเนาะที่คุณพ่อย้ำเดิมๆคักๆนะคือหนึ่งสามห้า
ครับ ก็ ครับก็ก็จับบ่ยากเนาะคุณพ่อเนาะจับบ่ยาก
จำไว้ เลขสามตัวมันนี่เลขสามตัว
ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
สามมุมถึงกับมีขนาดเลขซื้อ
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นให้มารอบแรกก็หนึ่งสามห้าเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัดเสือเอา หนึ่งสามห้า
รอบนี้ก็ให้มาหนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะคุณพ่อเนาะ
คลิปที่สองกับหนึ่งสามห้า ค่ะ
เท่านั้นแหละ
ไปซื้อไว้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็อยู่นี่ละ ก็วนกันอยู่นี่บ่ไปไกลเนาะ
สี่ หนึ่งสี่ไปโลกก็ต้องสามหนึ่งสาม <laughs> สี่หนึ่งสี่ตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
กับสี่ศูนย์ไว้น้ำรัดไว้นะ
ค่ะ
ครับพอหนึ่งสามนี่ออกยากเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อ่า สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ไปโหลด
ครับแนวทางคุณพ่อเพิ่นก็
สี่ศูนย์เอาอยู่คุณพ่อ
สี่ศูนย์ก็สี่ไว้น้ำสี่ศูนย์
สี่ศูนย์นำแม่นบ่
กันไว้
มันมันใจมันสี่อยู่นี่
บาดนี้สี่ศูนย์เนี่ยมาจากไส
โอ้แต่พันมือนั่นแล้วมือมือคลิปคลิปที่สอง
อ๋อ ให้ติดไว้นำ
มือคลิปที่น้อง
ตอนนี้ที่ศูนย์นี่เป็นตัวเลขที่ตีเนาะก่อนเนาะตีจากความฝัน
ต้นเลยที่ขาขาเขานั่นแหละ
ฝันว่าได้บีบ
ข้อ
ข้อ
หัว
ผู้หญิงตาย
ผู้หญิง
บีบหัว
บีบข้อไปบีบหัวแล้วก็ทิ่มไว้ข้างทางเพิ่นว่า
อืมอืม
ค่ะ
อันนี้คุณ
ก็
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นตีให้เป็นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ตัวนี้ ตัวนี้ก็พันว่ามันเด็กน้อยมันนอน เป็นหมู่กันอยู่เพื่อนเบิด
ค่ะ
สี่ศูนย์
ทุกคนทั้งลูกทั้งทั้งแม่
ครับ
ได้เห็นนอนเฮี้ยงกันอยู่สามคน
อืม
เป็นเหล็กรางนะมันเป็นเหล็กรางเลย
ตัวนอนอยู่เนาะ
มันนอนอยู่หลุมเด้แม่มึง
ค่ะ
นี่หมอหนึ่งนี่หมอหนึ่งนี่แม่มัน สามคนเลี้ยงกัน
สิบ่หาหนึ่งสี่บ่ล่ะคุณพ่อพอพอเป็นหาบ่หากับหก
ก็ก็ซื้อหาหนึ่งสี่ไว้นั่นก็เอามันสิบเอ็ดแล้วนี่
หาหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ไปสั่น
บ่แม่นดอกมันเป็นอะไรมันเป็นเด็กน้อยสองตัวเนาะมันเป็นหาเป็นหกมาเลย
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะคุณ
อ่า
ค่ะ
พ่อเนาะ
พิจารณามัน
ไปตีเอาค่ะท่านผู้ชม
พิจารณาเอาแต่ว่าเลขคุณพ่อเพิ่นให้
มีแต่หนึ่งหนึ่งสี่เท่านั้น
ค่ะ
มาแล้วละ
แต่ว่าตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นให้มาแล้วเนาะ
อืม หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
คันหมดเป่าสิบเอ็ดนะ
อืม
คันมันเป่าสิบเอ็ด
ค่ะ
มันจะไปลอยออกกลางอยู่บ่ตลอดแล้วมันมีหายเขาหายมาสามหลุมเลย
แต่ว่าคลิปนี้ได้ตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
อ่า
บ่คือสองคลิปแรกสองคลิปแรกนี่ คลิปแรกนี่ลอยมาเลย
เออสิบสองก็
กับคลิปที่สอง
คลิปสองนี่เห็นจะๆ
สิบสองก็เห็น
เห็น
เลย
เห็นแต่ตากับตาตัวนั้น
จ้าๆเลย
บ่ได้ตียากคลิปนี้ได้ตีเอา
มันไม่ยาก อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมมันไปพิจารณาเอาเนาะมักตัวใดชอบตัวใด
ค่ะ
มักตัวลอยมาหรือว่าจะเห็นจะๆ
แต่จากกับตัวเก่าก็ตัวลอย
แต่ว่าก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัวลอยมากับตัวเดียวก็ตัวนี้ก็เห็นกับตาเป็นก็ได้
อืม แต่ว่าแต่ว่าคลิปนี้ได้ตีเอาเนาะ
ตัว
ค่ะ
ตีเอา
นี้ที่เอา
แต่คลิปแรกกับคลิปสองนี่จ้าๆ
ครับ
ตัวนั้น
เลย
จะๆเลย
สงสัยเหล็กบนมันอยู่
ครับ
ลอยเทิงอยู่เทิงนะแต่มันจะเป็นเหล็กล่างมันอยู่นี่มันอยู่ต่ำๆนะมันอยู่ต่ำๆ
อืม อืม
มันนอนเรียงกันถึงเป็นเหล็กล่าง
บ่ได้อยู่สูง
อืมค่ะ
อืมมันอยู่สูงตัวมันอยู่เทิงนะ
อืมครับ
เปิดเขาเปิดให้มันเห็นอยู่เทิงกันเป็นแขงเป็นแขงแขงลงมา
แต่ตัวนี้เห็นชัดเจน
เออนี่เห็นเห็นชัดเจนเห็นโตวันหนึ่งหาตามหาตัวเดียวเลย
คักๆอืม หนึ่งสามห้านี่
ตั้งแต่ก็หนึ่งสามหาอีก
อืม
อืม
มันนำตัวเดียวสองเถื่อสอนนะ
อืม ครับ
ตัวนี้มันมันนำเหล็กรางกับสองเถื่อกันสี่ศูนย์กับ หนึ่งสี่นี่แหละนี่
ครับอ่ะให้เพิ่นไป
ค่ะ
นั่นเน้นรางเขาเน้นรางนะ
พิจารณาเนาะ ให้เอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาว่ามักตัวใดชอบตัวใดก็ให้เพิ่นเลือกเอา
ใช้รางอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีแล้วมีทำนี่ที่ฟัน
มีซ้ำนี่เนาะ
ฟันหวานหลาย
ค่ะให้มีโชคมีลาภกับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะขอบคุณพ่อเป็ดค่ะขอบคุณค่
ฟันสั้นๆ เออสวัสดีทุกคนโชค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
มาเนอะ
พ่อเป็ดครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สามค่ะที่พ่อเป็ดเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าฝันเห็นพ่อแม่ลูกเนาะค่ะ นอนเฮียงกันเพิ่นว่า คนแรกก็สิเป็นพ่อเพิ่นว่า อยู่กลางนี่สิเป็นลูกเป็นลูกชายสองคนเนาะค่ะนอนเฮียงกันแต่ว่าเป็นเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะแล้วก็สุดท้ายนี่สิเป็นแม่เพิ่นว่านอนเฮียงกันเนาะค่ะทั้งเบิด มีสี่คนเพิ่นว่าค่ะมีพ่อมีลูกชายสองคนเนาะค่ะแล้วก็มีแม่นอนอยู่ขอกเพิ่นว่านอนเฮียงกันอยู่บ้านของเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าค่ะพ่อเป็ดก็เลยตีความฝันให้ในคลิปที่สามเนาะค่ะเพิ่นตีให้เป็นหนึ่งหนึ่งสี่เพิ่นว่าค่ะแต่ว่าหนึ่งหนึ่งสี่เลขสามตัวนี่เพิ่นให้เป็นเลขท้ายสามตัวหลังเนาะค่ะเลขสายท้ายสามตัวหลังลอตเตอรี่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นให้เป็นหนึ่งหนึ่งสี่หาจับไว้เพิ่นว่าค่ะแล้วก็เลขล่างเพิ่นให้สิบสี่เนาะค่ะตีจากฝันเพิ่นว่าฝันเห็นเด็กน้อยกับผู้หญิงนี่หนึ่งสี่มาแท้มาแห้งเพิ่นว่าค่ะให้เป็นเลขล่างเนาะค่ะเลขสองตัวแล้วก็สี่ศูนย์เนาะค่ะเลขล่างเพิ่นให้ ในความฝันนี่ค่ะ เป็นแนวทางในคลิปที่สามนี่ค่ะท่านผู้ชม พ่อเป็ดนี่ฝันทั้งเบิดเนาะค่ะ สามเทือ ในงวดนี้เนาะค่ะฝันทั้งเบิดสามเทือค่ะ มาเบิ่งกันว่าพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝัน เทือที่แรกเนาะค่ะหรือว่าคลิปแรกเพิ่นฝันว่าจังไดเนาะค่ะคลิปแรกคลิปที่หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นเลขลอยมาเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นคลิปแรกนี่เพิ่นว่า เพิ่นไปเห็นเขาเล่น เล่นโบกเล่นไฮโลเพิ่นว่าค่ะเล่นไพ่ค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยค่ะไปเห็นเขาเล่นไพ่เพิ่นว่าเห็นเล่นไพ่แล้วไปยืนเบิ่งเขาเล่น เห็นตัวเลขหนึ่งสามหานี่ ลอยมาเลยเพิ่นว่าค่ะเห็นที่แรกเป็นเลขหนึ่งเพิ่นว่าที่สองเป็นเลขสามเนาะค่ะที่สามเป็นเลขห้าเพิ่นว่าเห็นตัวเลขนี่ลอยเลี่ยงกันมาเลยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้ตัวเลขหนึ่งสามห้าเนาะค่ะเลขสามตัวเห็นเลขลอยมาเนาะค่ะแล้วก็เลขล่างเพิ่นให้ในคลิปแรกเนาะค่ะเพิ่นให้แปดสี่ค่ะเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะแปดสี่ตีจากฝันค่ะมาเบิ่งคลิปที่สองเนาะค่ะ คลิปที่สองหรือว่าความฝันที่สอง พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นไปเห็นเลขเนาะค่ะมันเป็นแผงเพิ่นว่าเป็นแผงคือแผงลอตเตอรี่นี่เพิ่นว่าคือเขาขายลอตเตอรี่แต่ว่าไปฮอดนี่เห็นเลขนี่เลี่ยงกันลงมาเลยเพิ่นว่าเป็นตับลงมาเลยเนาะค่ะหนึ่งสามห้าล่ะค่ะต่อกันหนึ่งสามห้าอย่างละสองชุดเพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนเพิ่นว่าแต่ว่าตัวเลขเนี่ยเป็นสีดำเพิ่นว่าค่ะเหมือนเลขลอตเตอรี่เลยเพิ่นว่าค่ะ ฝันคือกันอยู่สองคลิปเนาะค่ะคลิปแรกกับคลิปสองนี่เห็นตัวเลขตัวเก่าเนาะค่ะคือหนึ่งสามห้าย้ำตัวเก่าตัวนี้น่าจะเป็นเลขบุญคุณพ่อว่าค่ะ แล้วคุณพ่อก็ฝันต่อไปอีกเพิ่นว่าหลังจากเห็นเลขล่ะฝันในคืนเดียวกันเนาะค่ะแต่ว่าฝันต่อไปอีกว่าเห็นผู้หญิงเนาะค่ะย่างมาคุณพ่อนี่ก็เลยย่างเข้าไปบีบหัวแตกเลยเพิ่นว่าจับหักคอเพิ่นว่าฟาดออกข้างทางเพิ่นว่าเอาทีมไปข้างทางนั่นละเพิ่นว่าคุณพ่อก็เลยตีเลขให้เนาะค่ะ เป็นห้าสี่ศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขรางวัลสามตัวถ่ายเนาะค่ะสามตัวถ่ายเนาะค่ะ เลขถ่ายสามตัวเพิ่นให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเพิ่นว่าน่าจะแม่นตัวนี้ละเพิ่นว่าห้าสี่ศูนย์เนาะค่ะเลขล่างนี่เพิ่นให้สี่ศูนย์เพิ่นว่าค่ะในความฝันที่สองเนาะค่ะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อนี่ฝันทั้งเบิดสามคลิปเนาะค่ะสามความฝันค่ะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ค่ะแล้วก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่ค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ที่แอดนำเสนอท่านผู้ชมนี่ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ